ว้าว วิงวับวิงวับเลยกราบสวัสดีครับผมพบกับผม Boat BarRon Channel นะขอรับ <laughs> ติดตลกหน่อยๆอ่ะวันนี้เห็น กล่องเรื่องให้แกะตลอด จริงๆก็ไม่ตลอดหรอกหลังจากนี้คงไม่ตลอดแล้วหรืออาจจะน้อยมากนะวันนี้ก็ตามกล่องครับบอกอยู่ว่า lazada นะโอเคผมจะมาแกะกล่องกันเลยนะสั่งไปเนี่ยก็เป็นอะไรที่ดูมันจะไร้สาระอีกแล้วหรืออาจจะไม่สาระก็ได้แล้วค่อยบอกเหตุผลนะคือเจ้านี่เลย ปุ๊บ นะเห็นแล้วก็รู้ก็การห่อก็ bubble ชั้นหนึ่งนะ ตามสไตล์ครับ Samsung Galaxy M32 นะครับข้างๆไม่มีอะไรเลย มีแค่ข้างนี้นะ ไม่ค่อยมีอะไรเลยข้างบนก็ไม่มีอะไรข้างหลังก็ว่างเปล่านะข้างล่างก็บอกสเปคนะครับ นี่มาเราแกะกันเลยแต่เดี๋ยวก่อนขอเกริ่นก่อนจริงๆอ่ะมันน่าจะเปิดตัวประมาณเดือนกว่าๆใช่ไหมตอนแรกผมมาอยากได้นะเพราะว่าโปรมันค่อนข้างแบบ ตั้ง1,000อ่ะจริงๆราคาเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 7,999 บาทก็มันมีโปรลดใช่ไหมช่วงมันเปิดตัวเปิด pre-order ก็คือเหลือประมาณ 6,999 บาทนะลดไปตั้ง1,000นะผมว่าโอ้ยก็โอเคนะแต่ชั่งใจไม่เอาไปเอาเจ้าตัว นี่มา นี่ Galaxy A5 2007 นะก็ใครได้ดูคลิปของผมนะจะเห็นอยู่นะตอนแรกอะผมเข้าใจว่าเฮ้ยอันนี้ 3,000 เองของแบบเคยดีอะ แต่ก็ตามภาพมันก็คือของเคยดีมันจะไปดีได้ยังไงในปัจจุบันนะก็คิดว่าไม่เอาอันนี้ดีกว่าเนี่ยมันตั้ง 7-8,000 แน่นี่ 3,000 นะเป็นมือหนึ่งค้างสต็อกอ่ะสุดท้ายก็มีเหตุผลที่ต้องซื้อครับเพราะ <laughs> หยิบวางอยู่นั่นแหละ เพราะว่าเจ้าตัว A5 2017 เนี่ยมันมีปัญหาเยอะจริงๆนะเยอะแบบเหมือน Android มันอัพสูงสุดได้ Android 8 ใช่ไหมปัจจุบัน Android 11 ไปแล้วอ่ะมันก็เลยมีปัญหาเยอะจริงๆก็เข้าใจเลยนะว่า Android เก่าๆที่ไม่ได้อัพเนี่ยมันมีปัญหายังไงก็เลยต้องซื้อเจ้าตัว M32 มานะก็ ไต่ตรองอยู่นานคิดว่า M32 เนี่ยคุ้มที่สุดแล้วอ่ะมาดูกัน ในกล่องก็จะมีคู่มือนะคู่มือที่ข้างในเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะไม่มีเคสไม่มีฟิล์มแถมให้นะครับ มีบอกอันนั้นด้วยมาดูกันว่าจะได้สีฟ้าจริงหรือเปล่าปุ๊บมา โอ้นี่สวยงาม ก็ตามสเปคข้างหน้าก็ Samsung Galaxy M32 Infinity U Display Quad Camera Fingerprint Scan นะ อันนี้มี Samsung Care Plus บอกให้แล้วก็หัวชาร์จ 15 วัตต์นะแถมมาให้ในกล่องนะสายชาร์จ USB Type C นะครับแล้วก็ เข็มจิ้มซิมเห็นไหมอ่ะก็แค่นี้ครับแค่นี้จริงๆครับหูฟังไม่มีอะไรให้เลยนะก็ไม่เป็นไรนะ ว้าว วิงวับวิงวับเลย ติดยัง อ๋อยังไม่ติดอ๋อติดแล้ว นี่ Samsung ส่วนสเปคเนี่ยขนาดหน้าจอ 6.4 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอ Super AMOLED 90 เฮิร์ตซ์นะครับ ก็โอเคเลยแบบไถอะไรลื่นสบายเลย ไม่กินแบตเกินไปเหมือน 120 นะ พวกกล้องเนี่ยผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะต้องเรียงยังไงแต่กล้องหลักจะอยู่ที่ 64 ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide เนี่ย 8 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้อง macro กับกล้อง depth เนี่ยจะอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับ ว้าว มาแล้วสีสดใส ใช้ไรมากนะ ก็ เมื่อกี้ถึงไหนแล้ว CPU นะครับจะใช้เป็น MediaTek Helio G80 นะครับหรือ G80 นะความเร็วอยู่ที่ 2.0 GHz นะครับ ก็ใช้ได้สีจอสดใสความลื่นก็ 90 เฮิร์ตซ์ โอเคนะ โอเคเลยAndroid เป็น Android 11 นะครับผม ครอบทับด้วย One UI 3.1 นะก็โอเค ใหม่ใหม่เท่าที่ทำ Samsung จะให้ใหม่ได้แล้วนะครับ ความจำเนี่ย มีแค่ความจำเดียวก็คือ RAM 8 กิก ROM 128 กิก คือโอเคเลย โอเคในที่นี้คือเหลือๆนะครับ เหลือๆเลย แบตนะครับให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมก็ราคานี้ผมได้เนี่ยผมได้มาในราคา 6,990 บาทนะครับ ถือว่า ไม่ขี้เหร่ช่องใส่ซิมนะครับ แบบ Triple Slot นะครับ ก็คือ 2 Nano SIM 1 Memory Card นะครับ ใส่ Memory Card เนี่ยสูงสุดคือ1เทราไบต์เลยนะครับ ปุ่มสแกนตรงปุ่ม Home นะก็สแกนแบบปึ๊กปึ๊กปึ๊กอะไรแบบนี้ก็ว่าไป ดีไซน์ ผ่านทุกอย่างผ่าน สีรุ้งๆด้วยสวยงามนะ มีไทซี ลำโพงลำโพงอยู่นี่ <laughs> เออปิด แล้วก็แจ็ค 3.5 แล้วก็ไมค์สนทนา แล้วก็ไมค์ตัดเสียงรบกวนอยู่ด้านบนนี่เอารีวิวเห็นอะไรก็พูดไปนะ ก็ประมาณนั้นแหละครับผมสำหรับผมผมถือว่าคร่าวๆนะแกะกล่องก็สเปคอาจจะพูดแบบอยู่ดีนึกอะไรได้ก็พูดก็ต้องขออภัยด้วย ก็ไม่ได้เตรียมข้อมูลเป๊ะขนาดนั้นเอาเท่าที่เราดูรีวิวมาแล้วเราก็จำได้เนาะ ก็ถือว่าสวยในราคานี้เดี๋ยวลองไปใช้ดูนะครับ สุดท้ายก่อนไปตัว M32 เนี่ยรับการชาร์จไฟสูงสุดอยู่ที่ 25 วัตต์นะครับ ในกล่องจะให้มา 15 วัตต์นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยรับได้สูงสุด 25 วัตต์นะครับ ก็ถือว่า 5,000 ถ้ามีตังค์ซื้อ 25 วัตต์ก็อาจจะ ชาร์จเร็วขึ้นกว่า 15 วัตต์แน่นอนนะครับ ก็ไปแล้ว see you again เจอกัน ขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาดูนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้ด้วย ไปแล้ว bye.